สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
ก็จะอยู่กับเราเจ้ยนะคะพี่น้อง
ตอนนี้นะคะ เราจะขุดหลุมเพื่อที่จะทำอะไร คอยดูตอนต่อไปนะคะ เอฟ ซี อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
ต้องตามไปดูคลิปหน้า
ต้องตามไปดูคลิปหน้านะคะ มาลุ้นกันนะคะ เอฟซี
เราพูดรู้อะไรเรา
ว่าขุดหลุมทำอะไรกันตรงนี้นะคะ เห็นลุงช่างบอกว่าดาด้าไปนอนหรือยังยังค่ะ ยังอยู่ค่ะ
เกือบหลับแล้ว
เกือบจะหลับเลยพอดีได้ยินเสียงลุงช่างเรียกดาด้าตื่นเลย
สะดุ้งตื่นขึ้นมาเลย
ช่วยกันช่วยกัน
อ่ะพี่เสือ
อ่ะ
เหนื่อยก็พักไม่ต้อง
อ่ะ
อย่าทำแข่งกับผมนะ เออผมไปเรื่อยๆนะผมน่ะ ค่อยๆเขี่ยขึ้นมา
มาแล้วบ่เห็น มาปะดา
จ้า
มาแล้วบ่เห็นเล็กเป็นเล็กแรงอยู่นี่บ่เห็น
นั่น
เด็กแสลงมาเห็นบ่
ดาด้าเก็บไว้ที่ไหน
ไม่ได้เก็บค่ะ อยู่ในต้นกล้วยนี่ค่ะ
นาน
ไม่ได้เก็บค่าอยู่ในต้นกล้วยเอามาเสื่องอยู่ต้นกล้วยนี่เนาะ
นาน ดาด้ามาแอบไว้ตรงต้นกล้วย
ไม่ใครปลูกกล้วยเมื่อวานนี้ค่ะ
เออ ผมว่าต้องมีการประเมินผลซะก่อน
เอาเอาตีนใส่นู่นนะครับหน้าดินนั่นนี่
อ๋อเอาเราเจ้าไป
นี่พูดกันยังบ่บอกเลย
ถ้าหานี่ต้อง
ไม่ตัวเป็นเหล็กแสลงนี่นี่มันเหล็กฉะ
อ่าตัวเป็นเหล็กแสลงน่ะ
ซาบอันนี้เหล็กนะ
อ่ะไม่ใช่เหล็กนี้บ่
ไม่เห็น
โบจากเหล็กแสลงเนาะสูเนาะสู
ไม่ไม่ เหล็กแสลงมันจะน้อยกว่านี้แต่มันน่ะขุดดี
โอ้ยจะมันคือเจ้าสลัดน้อยกันเนาะ สลัดร้ายจะข่อยเดี๋ยวจะมาเข้าหายอยู่นี่นะ
ฉลาดมากก็เลยเหนื่อยมาก
มาคอยจะเป็นคนควัก
โอ้ยบ่แม่นอย่างนี้ครับ ผมนอนนานะครับ
อ๋ออย่างงัดอย่าง
ผมบ่รู้เรื่อง
อย่างงัดไปนะมันหักหัวหน้าเอ้ย
ดังมันสิฮักเนาะคอยสิงัด
เออมันบ่ได้ทนแห้งจะได้ไหมสำนันน่ะ
นะคอยสิโจก
โอ้ยขอช่วย
อย่าได้เตะ
อย่าโจกนะ มันมีคนโจกอยู่นี่
อย่าได้เตะขาหักอยู่เดี๋ยวนี้
บอก
มันมักออกแห้งกระดักกระดอแท้ บักอันนี้ ตั้งดำที่
โอ้ยใช้เขียวนั่นดิ
อ่ะ ฝากด้วยนะครับ
เฮ็ดให้ตัดจนได้
แข็งมันมันแน่น
ไม่ถ้าเจอแสลงมันก็อยู่
เออนั่นแหละตัวเล็กแสลงน่ะดาด้าอยู่ใส่ดาด้า
เด็กแสลง ไม่ไม่ได้จับถึงเลยนะลูก
อย่าเบานะอย่าเบานะเจ้านั่นน่ะ
เอาไม่ได้จับถึงเลย
เบิ้ง
มีแต่เจ้าเลยเฮ็ด
นะลูก
พอบ่เว้าน่ะ
เงียบๆผู้เดียวนั่นน่ะ
อย่าเอามือควัดนั่น มือจุกน่ะอยู่หันนั่น
ที่เริ่มมือโจกน่ะ
เอาถ้วยมาดีกว่า
นี่เด้
ถ้าเหล็กตัวนี้อยู่ด้วยกันน่ะเขาเก็บอยู่คู่กันกับตัวเนี้ยกับตัวในมือเจ้าเนี่ย
เสื้อเหลืองน่ะมือจุกน่ะ
เออนั่นแหละคอย
เอามาจากไสเนี่ยอีโพไปใส่อีโพน่ะ
คอยไม่ได้จับ
อีโพห้ำใหญ่ไปใส่อีโพห้ำใหญ่น่ะ
มันสิ
เหมือนอาบน้ำเลยเอฟ
มันสิแข่งซ้ำใด
ซี
ฮะ
เหมือนได้อาบน้ำเลย
คุณมันสุดอะไรครับนี่ลุง ก้อนหินบากไงหนึ่ง
ไหน
นี่เด้
เอาออกเอาออกกดขึ้นก่อน
เอาออกไม่ได้เด้เนาะ
ตาดผักบุ้งก็ยอดงามเลยเนาะ
เดี๋ยวเบิ่ง คำนวณประเมินผลซะก่อน มันเทียมซ้ำนี้
ออกออกเอาเอาดินขึ้นกันแล้วหน้าดินนู่น ม
ใช้คำหน้าดิน
นี่เด้หน้าดินมือขุดไว้นี่เด้
ว้าขี้ไล่เด้อหน้าดินก็ได้
อย่ามากี่ละงาวันนี้ละ
อันนี้ขึ้นก่อนนะแล้วอันนี้ลงไปอ่ะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ลงแล้วไอ้นี่ลงพี่ลองพื้น ถ้าตรงนั้นนะมันผมว่ารากเน่าแน่นอนเลย
ไม่เน่าไม่เน่า ฝนตกแล้วก็หมดแล้ว
ฟ้าเบิ่งเนี่ยน้ำซึม
น้ำบ่อ
ว่าน้ำน้ำเซาะทรายนี่มันว่ายาก
ให้ให้ดาให้ดาดาเอาถ้วยมาตักออก
มาต้องตักแล้ว
เอาโลดเนื้อใดผมเฮ็ดได้เบิด
สวยมีอยู่สวยมีอยู่ ออกได้ไหม
ไม่ได้
เล็กสแลงอะนะโอ้ยเนาะ
คือว่าสิใหญ่ๆสิ
ฮะ
ฮะ
นี่เด้โมแมนบอก
มาอีกแบบหนึ่งที่เป็นแหลมๆเป็นแท่งเหล็กอย่างนี้
ผู้ใดเอาไปเสื่องน่ะเหล็กแฉลงน่ะ
กลม
จ้า
มื้อนั้นเฮาบ่ได้เอา
ๆมี
ผู้ใดเอาไป
มาขุดนี่
เกลียว
เสี่ยง
บ่ครับ
มีเกลียวเหมือนเชือกนึกออกแล้ว
อย่าไปปลูกเงาไอ้กล้วยไร ดาด้าเอ้ย
อ๋อ
เอาไปปลูกหลังบ้านเจ้าหมดเด้อผักบุ้งหมดเด้อมา
โอ้ยมันหลายแล้วลุง
เออแมนแต่ด้าชอบกินบำรุงสายตาด้วย
นี่ยอดตำหู
โอ้ยเวลานี่จะแม่นมีค่าแท้เนาะ
เอากะสิเฮ็ดหยัง
เอาทุกเม็ดทุกเม็ด
ไปได้
ล่ะ
เนาะ
เลย
ก็มื้อเจ้าขุดอยู่ข่อยว่างข่อยก็ลกหญ้าตัวนี่
นึกออกแล้วเหล็กแรง
บ่
นี่มองหลังร้านกาแฟนี่มีบ่
เบิ่งเดี๋ยวผมไปเบิ่งให้
บ่ได้เอามาใส่วะตรงนั้น
บ่แม่นหยังดอก
ล่าสุดเอาไปขุดใส่ในบาเล็กแสดงดู
ย่านบ่แม่นหยังย่านเหล็กไอ้ จอบหักแล้วมันสิบ่มีเวียก
อืม
บ่มีแน่นอนกันด้ามหักนี่
อ่ามันแข็งนะ
เดี๋ยวอันนี้มันจะงอ ถ้าเหล็กแฉลงได้อยู่
ไปขุดหลุมใหม่ขุดหลุมใหม่โอ้ยมันงัดจนงอไปแล้วงานงอจนถึงขั้นงอแล้ว
อืม
ไปขุดหลุมใหม่พอแล้วขุดหลุมใหม่พอแล้ว ไม่หลุมนี้พอแล้ว โอ้ย ไปทุกขอไปคอยคือแตกไปสุดสุดเจ้า สร้างดำทุกเอาแตก
หลุมนี้
มันมีเป็นน้ำเด้มันคือจังได
นี่นี่หลุมนี่หลุมเลิกก็เป็นน้ำเบิด ค่ำ
น้ำหมดทุกหลุม
เออค่ำฝนมันตก
ตักหรอ
มันต้องเสียมก่อน
น้ำฝนตกอยู่นี่ละ
น้ำฝนตกมันก็มีมีหมดทุกหลุมนั่นแหละ โอ้ข่อยสลาดแล้วข่อยสิเอาไว้ในห่มกล้วยนี่ละนี่
ช่วยกันช่วยกันที่นี่
เฮ้ยเอาไว้ใส่
มาอยู่พี่ละฝนมันบ่ตกหั่ง
คืดยากอยู่ดิว่าเจ้าของเอาไว้ใส่อะไรเงี้ย
อืม
เอามาไว้พี่ละ
ไปเจ้าของยิบจับยิบ
จัก
เอาของ
ไว้ใส่
เห็น
ค่อยไปด้วยเจ้ย
จักเห็นอยู่หม้องเลอข่อยเห็นอยู่แหม
ไปเบิ่งมองเก็บของมองไอ้เก็บนั่งร้านก็บ่มี
เอฟซีนะคะ ต้องเข้าร่มก่อน
เมื่อวานนี่เอาง่ายของเนี่ย
ของเสืออันไหน
นู่นเลย
คือกับบ่เห็นบ่มี
สองอันสองสองกล้อง
ดินดินมองนี่มันหาม ดินหามหั่นนะมันเลยอันนั้นมันเลยแน่น
อืม แต่ถ้าเหล็กแข็งแรงก็ได้อยู่นะ
อืมเหล็กแสลงได้อยู่ ตอนนั้นเฮาขุดปลูกอันนั้นนะเฮาขุดปลูกอันนั้นนะบัดนี้ จักมันไปทางเลย
เอฟซีมาเข้าร่มก่อน
หักเนี่ยหักนี่
ฝนมันตกฝนมันตกเด้อ เข้าร่มก่อน
ต้องค่อยๆแซะเอา
อืมต้องมีเหล็กแข็งแรงแหละตามหลักแล้ว
ค่อยๆทำค่อยๆเฮ็ดไป
ค่อยๆแซะไป
ฝนตกก็มาเข้าห่มซะก่อน เฮ็ดคือเข้าห่ม ลุงก็
ค่อยๆแซะ เออแซะออกเพราะมันมัน มันแมนว่ามันมีดินเนาะมันมี
อืม
มีหินมีอันนี้ เออนี่วิทอันนี้ก็นุ่มแล้วนี่ นุ่มเลย
นุ่มแล้วดาด้า
เออนุ่มแล้ว ช่วงนี้มันฝนตกน้ำก็เลย เยอะ ตักออกมันก็ไม่หมดเพราะมัน
เสียงเขาเสียยะ
น้ำมันขัง
อืม อืม
น้ำออกแล้วบอก อาดา
จ้า
น้ำออกแล้วนะ
น้ำมันออกไม่ได้ค่ะเพราะว่าออกมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม
หลุมนั้นน้ำออกแล้ว
อืมเพราะว่า ต้องกระดำน้ำคุดเลย
เอาน้ำพุด
เออ มันสีนี้เอาไปที่เลิกแต่มัน
ได้การได้การ
ได้การได้การ
เอาลืมกดถ่าย
เอ้า
บ้าแล้ว เอาอันแรกอันที่สองลืมกดถ่าย
เราจะทำแบบ
ดินดำเขาบ่เหลือบ่ป้าดา
ดินดำห้าก็อยู่พุ่นละลุง
ผมมีครับลุง
ไปเอาดินดำมาบ่
เอารถเข็นไปอยู่หน้าห้องเลยปะ รถเข็นน่ะสองล้ออยู่หน้าห้องไอ้
อยู่อยู่โดดนี่ก็บ่มี
เอาเห็นกับบ่เป็นหยังดอก
จะแม่นมาไปเชื่องกับไปเชื่องครับเนาะ
นี่ยังหายังหายัง
จังว่านี่ล่ะ หาเล็กแสลงหั่นล่ะ
ไว้หาแฉลงก็จังหวะแฉลงแฉลงอยู่
บ่ก็เรียกว่าหารถเข็นคันหารถเข็นเราข่อยเห็นอยู่ข่อยเอาไปเข็น
โอ้ยนัว ย้อนเวลาไปเบิ่งเนี่ยเป็นหยัง
สำหรับคลิปนี้นะคะ
ตักออกแม่น้ำเลยบ่ตักขุดบ่ได้ได้น้ำ
ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดี
จ้า